ซึ่งหลังจากที่จบศึก ONE 167 ลงไปครับ ตะวันฉายกับโจ ณัฐวุฒิซึ่งเป็นดราม่าติดชาร์ตอันดับโลกเลยก็ว่าได้สำหรับคู่นี้ครับ หลังจากการชูมือการตัดสินสิ้นสุดในครั้งนี้ครับ ซึ่งในบทสัมภาษณ์ความรู้สึกหลังการชิงแชมป์ในครั้งนี้ ก็มีแต่โจ ณัฐวุฒิผู้ท้าชิง ผู้ให้สัมภาษณ์หลังเกมมากที่สุดครับ ก็ถือว่าในการสัมภาษณ์ของโจ ณัฐวุฒิผู้ท้าชิงในครั้งนี้ก็ถือว่า respect ให้เกียรติทางด้านตะวันฉายอย่างสุดๆครับสำหรับเรื่องของความแข็งแกร่งของแชมเปี้ยนโลกอย่างตะวันฉายในการชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ครับ ซึ่งหลังจากสิ้นสุดเสียงสัมภาษณ์หลังเกมของโจ ณัฐวุฒิครับแอดมินเขาพยายามหาข้อมูลอย่างมากครับสำหรับบทสัมภาษณ์หลังเกมของตะวันฉาย หลังจากที่ลงเวทีมาจากการชิงแชมป์ในครั้งนี้ ซึ่งพยายามหาสุดๆแล้วครับ แต่ก็ไม่เจอสำหรับบทสัมภาษณ์หลังเกมในความรู้สึกของแชมเปี้ยนอย่างตะวันฉาย ว่าเจ้าตัวนั้นรู้สึกอย่างไรในการป้องกันแชมป์สำเร็จในครั้งนี้ครับ ก็ถือว่าในประเด็นนี้หลายคนเองก็คงสงสัยว่าตะวันฉายอยู่ไหน ตะวันฉายเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า หรือก็คิดต่างๆ นานาไปเหมือนกับแอดมินเหมือนกันแหละครับ ที่กำลังหาว่าตะวันฉายให้สัมภาษณ์อะไรบ้างหลังเกม และในวันนี้เองครับ ในประเด็นนี้เราก็คงจะคลายสงสัยกันแล้วครับ ว่าตะวันฉายนั้นหายไปไหนครับ เพราะว่าวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโสของนักมวยในค่ายพีเคอีกคนหนึ่งครับ ซึ่งเจ้าตัวครับได้โพสต์รูปของเจ้าตัวในการป้องกันแชมป์ครั้งก่อนกับตะวันฉายในการโอบกอด และก็โชว์แชทของตะวันฉาย ในการตอบกลับมาของตะวันฉายต่อสื่อสาธารณชนครับ ซึ่งในข้อความครับทางด้านวันฉลอง พิมพ์ไปหาทางด้านตะวันฉายครับว่าพักผ่อนให้เต็มที่ อย่าไปคิดอะไรมาก รักเสมอ สุดยอดแล้ววันนี้วันหลังค่อยว่ากันใหม่ ทุกอย่างอย่าเก็บมาคิด love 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 และทางด้านตะวันฉายครับก็ตอบกลับมาว่าขอบคุณครับพี่รักรักรักครับ และนี่ครับคือการตอบกลับมาของตะวันฉาย PK ครับ ซึ่งทำให้เห็นแล้วว่าการได้รับการชูมือในการสามารถป้องกันแชมป์ไว้ครั้งนี้ได้ครับ และก็มีเสียงโห่จากแฟนมวยใน Impact เมืองทองอารีนาซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่งครับทำให้จิตใจของตะวันฉายแชมเปี้ยนนั้น น่าจะแย่ไม่น้อยเช่นกันครับสำหรับครั้งนี้ครับ ซึ่งแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าทางด้านแชมเปี้ยนอย่างตะวันฉายนั้นกำลังพักผ่อนหย่อนใจของเจ้าตัวครับกำลังเรียกสมาธิกลับมากำลังต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งช่วงนี้เองครับพี่ๆของค่าย PK ครับไม่ว่าจะเป็นพี่หวัง หรือพี่วันฉลองที่โพสต์ลงวันนี้ครับ ต่างก็เป็นห่วงน้องของตัวเองอย่างสุดๆครับ เห็นแบบนี้แล้วครับแอดมินก็อดส่งกำลังใจไปให้ทางด้านตะวันฉายครับ รีบรักษาตัว รีบรักษาใจแล้วก็กลับมาครับ ยังไงก็ฝากให้แฟนมวยครับ ให้กำลังใจกับน้องด้วยนะครับ ไฟต์หน้าก็คอยว่ากันใหม่ครับ ในไฟต์นี้ครับก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ